บทที่สิบสอง ชินบัญชร ชยาสนากตา พุทธาเชตวา มารังสวาหนัง จตุสัจจาสพังละสัง เยปิวิงสุนราสภา ตัณหังกราทโยพุทธา อัฏฐวีสตินายกา สัพเพปฏิทิตาไมหัง มัทธเกเตมิ
นิสลา
มุนิสลา
สี
สีเสปฏิทิโตไมหัง พุทโธธัมโมทวิโลจเน สังโฆปฏิทิโตไมหัง อุเรสัพพคุณากโร หะทะเยเมอนุรุทโธ สารีปุตโตจะทักขิเน โกทัญโยปิทิภาคัสมิง โมคคัลลาโนจะวามะเก ทิทักขิเนสวเนไมหัง อาสุงอานันทราหุโร กัสสโปจะมหานาโม อุภาสุงวามะโสตะเก เกสโตปิติภาคัสมิง สุริโยวะปะพังกะโร นิสินโนสิริสัมปันโน โสภิโตมุนิปุงคะโว กุมารกัสสโปเถโร มเหสีจิตวัฏโก โสไมหังวะทะเนนิจัง ปฏิฐาสิคุณากโร ปุณโนอังคุมา ปุณโนอังคุริมาโร จะปะจะอุปารีนันทสีวรี เถราปัญจะอิเมชาตา นราเตติรากามะมะ เสสาสีติ
สีติ
มหาเทราวิชิตาชินะสาวกา เอเตสีติ มหาเถรา ชิตะวันโตชิโนรสา ชะรันตาสีระเตเชนะ อังคะมังเควสุสันทิตา รัตนังปุระโตอาสิทักขิเนเมตตะสุตตะกัง ทะชะคังปัจฉโตอาสิวาเม อังคุริมาคละกัง คันธโมระปริตัญจะ อาตานะติยะสุตตะกัง อากาเสชะทะนังอาสิเสสา ปาการสันทิตา ชินา นานาวะระสังยุตตา สัตตปาการะรังกตา วาตปิตาทะสัญชาตา พาหิรัชตุปัทวา อเสสาวินิ วินยังยันตุ อนันตชินะเตชะสา วสโตเมสกิเจนะ สทาสัมพุทธปัญชเล ชินะปัญชรมัชชัมหิ วิหรันตังมหิตะเล สัทธาปาเรนตุมังสัพเพ เตมหาปุริสาสภา อิเจวะมันโตสุขุโตสุรักโข ชินานุภาเวนะชิตะชิตุปัทโว ธัมมานุภาเวนะชิตาริสังโฆ สังฆานุภาเวนะชิตันตรายโย สัทธัมมานุภาวะปาริติ สัทธัมมานุภาวะปาริโต จารามิชินะปัญชเรติ บทที่สิบสาม พาหุงมหากา พาหุงสหัสสมภินิมมิตสาพุทันตัง คีเมขรังอุทิสโคราสเสนมารัง ทานาทิธรรมวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ มาราติเรกะมะพิยุชิตสะภะริภะรติง โครัมปนาระวะกะมะขะมะทัทะยักขัง ขันตีสุทันตะวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ นาราคิริงขชวรัง อติมัตตภูตัง ทาวคิจักกะมะสะนีวะ สุทารุนันตัง เมตตัมภุเสกะ วิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ อุคิตะคัคคะมะติหัตถะสุทารุนันตัง ทาวันติโย ชนะปะทังคุริมาระวันตัง อิทธิพิสังขตมโนชิตวามุนินโต ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ กัตตวานะกัทธมุทะรัง อิวะคัพพินิยา จินยะจินจายะ ทุตตะวะจะนัง ชนะกายะมัชเช
ชนะกายมัชเช
สันเตนะโสมวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ สัจจังวิหายะมติสัจจะกะวาทะเกตุง วาทาภิโรปิตังมะนัง อติอันทาภูตัง ปัญญาปทีปะชะ ปะชะริโต ชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ นันโทปะนันทภุชคัง วิพุทังมหิทธิง ปุตเตนะเถระภุชะเคนะทะมาปะยันโต อิทูปะเทสะ
วิธินา
อิ ทูปะเทสะวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ ทุกขาหะทิฏฐิ
ทิฏฐิ
ภุชะ
ทิฏฐิภุชะเค
เคนะสุทัฏฐหัตถังธัมมังวิสุทธิชุติมิทธิภากาภิธานัง ญาณาคเทนะวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ เอตาปิพุทธชยมังคละอัฏฐคาถาโย วาจโนทินะทิเน สารเตมตันติ หิตวานะเนกะวิวิธานิ
วิหิตวานะเนกะวิวิธานิ
จุปัทถวานิ โมกขังสุขัง อธิคาเมยะ นะโรสปัญโย มหาการุณิโก นาโถหิตายะ สัพพปานินาง ปูเรตวา ปารมีสัพพาปัตโต สัมโพธิมุตตมัง
สัมโพธิมุตตมัง
เอเตนะ สัจจวัชเชนะ โหตุเตชยมังคลัง ชยันโตโพธิยามูเล สักกยานังนันทิวัต
โน
นันทิวัตตโน เอวังตวัง วิชโยโหหิ ชยสุชยมังคะเล อปราชิตปัลลังเก
ปัลลังเก
สีเสปทวิโปคะเร อภิเสเกสัพพพุทธานังอัคคัปปัตโตปะโมทติ สุนัขขตัง สุมังคลัง สุปาสุปภาตัง สุหุติทัง สุขโนสะสุมุหุโต
สุมุหุโต
จะสุ
จะสุ
ยิทัง พรหมจาริสุปะทักขินัง กายกัมมัง วาจากัมมังปะทักขินัง ปะทักขินัง มโนกัมมังปะนิทีเต ปะทักขินา ปะทักขินานิ กัตตวานะละพันตเท
ปะ
ปะทักขิเน ภาวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพเพ
เทว
สัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะสทาโสถีภวันตุเต ภวตุสัพพมังคลัง รักขันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนะสทาโสถีภวันตุเต ภาวตุสัพพมังคลัง รักขันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาโสถีภวันตุเต ต่อเลยปะ
ต่อสิบสี่
บทที่สิบสี่ ปฏิทานคาถา ยาเทวตาสันติวิหารวาสินี ถูเปคะเรโพธิคะเรตะหิงตะหิง ตาธรรมทาเนนะภวันเตปูชิตา โสถิงกะโรนเตทะ
กะโรนเตทะ
วิหารมันทะเร เถราจะมัชชานวกาจะภิกข
โว
จะภิกขโว สารามิกาทานปฏิอุปาสกา คามาจะเทสานิคมาจะอิสลา สัปปานะภูตาสุขิตาภวันตุเต ชราภุชาเยปิจะอันทสัมภวา สังเส
สังเส
ทชาตาอะทะโวปปาติกา
อะทะโวปปาติกา
นิยานิกัง
เนยานิกัง
ธัมมวรังปฏิจ
ป
ปฏิจจเต สัพเพปิทุกขสะกะโรนตุสังขยัง Ṭhātu ciraṃ sataṃ dhammo dhammaddharā ca puggalā สังโฆ โหตุ สมัคโค
สมัคโค
วะอัฏฐายะจะหิตายะจะอัมเห รักขตุ
สัม
รักขตุ
รักขตุ
สัมธัมโม สัมเพปิ
สัมธัมโม
สัพเพปิ สัพเพปิ
สัพเพปิ
ธัมมจาริโน
จาริโน
วุฑฒิง สัมปาปุเนยามะ
เนยามะ
ธัมเม อริยปเวติ อริยปเวทิเต
เวทิเต
ปสันนา
ปสันนา
โหนตุ สัพเพปิ ปานิโน พุทธสาสเน สัมมาทารังปะเวชฉันโต กาเลเทโวปะวัสสตุ วุฒิภาวะ
ยัง
วุฒิภาวายะ
วุฒิภาวายะ
สัตตานังสมิทัง เนตุ
ตุ
เมธานิง มาตาปิตาจะอัตตระชัง นิจจังรักขันตุ รักขันติปุตตะกัง เวเอวัง
วังธัม
ธัมเมนะราชาโนปะชังรักขันตุสัพพทา